สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก วันนี้ก็เป็นคลิป 78 ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะก็เป็นไพ่มหาดเล็กไม้นะคะไพ่มหาดเล็กไม้ ใบนี้นะคะก็มาจากไพ่เซตโรแมนติกทารอตนะคะน้องๆคนไหนอยากจะหาซื้อไพ่นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วง ต้อนรับฮาโลวีนนะคะไพ่ ในกลุ่มที่พี่มีก็จะลด 15% น้องๆคนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ Line Official @trendytarot นะคะเอาละค่ะเรามาต่อกันนะคะสำหรับไพ่มหาดเล็กไม้เนี่ยถ้าเกิดถามบอกว่าคนรักเก่าจะกลับมาไหม เราจะได้ข่าวเขา คือยังไม่ได้ยืนยันว่าจะกลับมาหรือเปล่าแต่เราจะได้รับทราบข่าวของเขาจากคนอีกคนหนึ่งอย่างเช่น เราอยากรู้ข่าวคนรักเก่าเราเราก็จะได้ข่าวคนรักเก่าเราอาจจะเป็นจากเพื่อนเราก็ได้นะคะอาจจะเป็นเพื่อนเราหรืออาจจะเป็นจากทางโซเชียลก็ได้ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะจะกลายเป็นว่าจะมีตัวกลางอย่างเช่นเพื่อนเราคนรู้จักเขาคนรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยมาเล่าว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะด้วยความที่ไพ่มหาดเล็กไม้เป็นไพ่ของการสื่อสารการแจ้งข่าวสารดังนั้นก็ต้องถือว่ามีแนวโน้มที่ว่าเขาจะติดต่อกลับมาแต่ไม่ได้แปลว่ากลับมาคบนะคะในขั้นต้นถือว่าติดต่อกลับมานะคะดังนั้นณตรงนี้เนี่ย เราได้รับทราบข่าวหรือเรา ได้รับการติดต่อจากเขาเราก็ต้องมาดูอีกว่า สถานการณ์ความเป็นจริงแล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไปเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกในหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นเรื่องการติดต่อสื่อสารการได้รับทราบข่าวดังนั้นเราก็ต้องมาคุยกันอีกทีว่าติดต่อมาเพื่ออะไรหรืออะไรประมาณนี้นะคะโดยส่วนใหญ่ยังไม่ได้บอกเรื่องการคืนดีเท่าที่เจอนะติดต่อมาเหมือนบางทีถามไถ่ทุกสุขดังนั้นถ้าน้องๆหัดดูไพ่ก็ต้องดูไพ่ข้างเคียงว่าไพ่ใบนี้มันแปลว่าติดต่อมาแล้วยังไงต่อนะคะ เอามาดูที่หัวกลับบ้าง ไพ่มหาดเล็กไม้หัวกลับนะคะถ้าถามว่าคนรักเก่าติดต่อมาหรือเปล่าก็ต้องบอกว่า มันมีแนวโน้มว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่ติดต่อหาเราหรอกเป็นเพราะว่าไพ่มหาดเล็กไม้เวลาหัวกลับเนี่ยมันหมายถึงความเย่อหยิ่งจองหองหรือหมายถึง การหลงตัวเองขั้นสุด ดังนั้นถ้าเราเผลอไป แค่คลิกไลค์ใน โซเชียลมีเดียทางใดทางหนึ่งก็แล้วแต่เขาก็จะหลงตัวเองทันทีเลยแล้วถามว่าเขามีโอกาสติดต่อกลับมาไหมมีถ้าเราแบบเปิดทางอะไรสักนิดนึงนะคะเขาก็จะคิดเข้าข้างตัวเองเลยว่าแบบว่านี่ไงล่ะก็กลับมาง้อฉันแล้วนั่นนี่โน่นนะคะ ก็โดยส่วนใหญ่การติดต่อกลับของเขาเนี่ยมันหมายถึงว่า เราอาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งแบบ มันอาจจะเล็กน้อยแต่เขาคิดว่าเราต้องการติดต่อหาเขานั่นแหละถึงได้แบบเปิดสัญญาณให้เห็นเช่นคลิกไลค์หรือแบบเข้าไปดูในสตอรี่ทำให้ทราบว่ามีความสนใจอะไรประมาณนี้นะคะคือไพ่ใบนี้ เวลาหัวกลับถามว่าติดต่อเองได้ไหมบางทีก็มีติดต่อเองได้นะคะถึงแบบบางทีไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ถ้าเกิดเราทำสิ่งอะไรที่เขามีความรู้สึกสนใจอยู่เขาก็ติดต่อ เป็นเพราะเขาคิดว่าเราไม่มีความรู้ตรงนั้นหรอกเราไม่เก่งเราไม่เจ๋งอะไรประมาณนี้ถ้าไม่ได้รับการติดต่อจากฉันเธอก็ไม่สามารถทำได้ด้วยดีคือเรียกง่ายๆถ้าบางทีติดต่อมาบางทีก็อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักแต่เป็นในลักษณะการวิพากษ์วิจารณ์ ว่า นั่นนี่โน่นเราไม่เก่งเราไม่ดีสู้เขาไม่ได้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นก็ขอให้ทราบไว้ว่าโดยส่วนใหญ่ในลักษณะของการติดต่อเนี่ย เขาจะติดต่อเพื่อที่จะหนึ่งก็คือแบบอาจจะมา ทับถมหรือคุยโวโอ้อวดอะไรอย่างนี้ก็ได้ว่ามีแฟนใหม่แล้วคุยโวโอ้อวดว่าตัวเองเก่งในเรื่องอะไรเราไม่เก่งเรื่องอะไรแบบนี้ก็ได้หรือติดต่อมาในเรื่องของธุรกิจก็ได้โดยรวมนะคะมีโอกาสติดต่อแต่ว่าติดต่อมาแบบนี้บางทีเราหัวเสียนะคะก็ต้องพูดอย่างนี้เลยหรือบางทีเรารำคาญติดต่อมาทำไมเราไม่อยากให้ติดต่อแบบนั้นนะคะเอาละค่ะก็ครบแล้วนะคะสำหรับความหมายไพ่มหาดเล็กไม้นะคะ ไพ่หัวตั้งแล้วก็หัวกลับนะคะสำหรับ 78 ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่า สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ชอบนะคะคลิปเกี่ยวกับการ ให้ความหมายไพ่นะคะในแง่มุมต่างๆนะคะใครที่ชอบไพ่หัวตั้งหัวกลับนะคะในการดูไพ่หัวกลับให้ความหมายก็กดติดตามได้นะคะน้องๆก็จะได้รับความรู้ที่พี่กระติ๊บก็จะทยอยลงให้นะคะ น้องๆถามบอกว่า ลง คลิปเนี่ยมีเป็นตารางไหมจริงๆพยายามจะจัดตารางนะคะแต่ก็ ไม่กล้ายืนยันว่าจะมาวันนั้นวันนี้แน่เป็นเพราะบางทีก็มีงานวัดหรือบางทีก็สอนบางทีเจ็บคอบางทีเหนื่อยอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นไปได้พี่กระติ๊บก็ไม่ค่อยอยากขาดค่ะเป็นเพราะว่า เหมือนกับน้องๆก็ติดตามกันน้องๆก็อยากได้ความรู้นะคะในบางคนก็บอกว่า ได้ความรู้จากตรง YouTube เนี่ยแหละเอาไปดูดวงก็ถือว่ามีรายได้เสริมเดือนละหลายพันอยู่ตรงนี้ก็ดีใจด้วยนะคะที่น้องๆสามารถหารายได้เสริมได้มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะบางคนก็เป็นรายได้หลักบางคนก็เป็นรายได้เสริมเอาละค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ